คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์นะคะกับรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปรู้จักกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะออกอากาศทุกๆเช้าวันจันทร์ค่ะเวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทางสถานีวิทยุ Saranrom AM 1575 กิโลเฮิรตซ์นะคะหรือท่านสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง Facebook ของ TICA Cooperation ค่ะหรือว่า Facebook ของ Saranrom Radio ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็น TICA อินชลบุรีตอนที่ 2 ค่ะซึ่งตอนที่ 1 ท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะว่า TICA เราค่ะได้ไปที่จังหวัดชลบุรีและเราได้แบ่งกลุ่มในการดูงานเป็น 3 กลุ่มนะคะโดยแต่ละกลุ่มก็แบ่งคนออกไปให้มีความคละเคล้ากันไปนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็เข้าไปดูงานในพื้นที่ต่างๆทีนี้วัตถุประสงค์ในการทำในครั้งนี้เนี่ยก็คือเราอยากจะให้ท่านได้รับทราบค่ะว่าทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยค่ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ทำไม TICA ถึงเลือกไปดูงานใน 3 กลุ่มนี้นะคะในตอนแรกค่ะเราก็พาไปดูงานที่เทศบาลเมืองพนัสนิคมแล้วก็ศูนย์จักสานท่านก็คงจะทราบแล้วนะคะว่าที่เทศบาลเมืองพนัสนิคมค่ะมีจุดเด่นอย่างไรบ้างซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็น Smart City ค่ะและแถมไม่พอท่านนายกเทศมนตรีค่ะท่านมีความ active มากและมีความเป็นคนรุ่นใหม่มากได้มีการใช้นวัตกรรมต่างๆนานาในการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเทศบาลเมืองพนัสนิคมนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเป็นตอนที่ 2 ค่ะเราจะพาท่านไปที่ชุมชนนวัดวิถีบ้านโป่งดินดำนะคะซึ่งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะลองไปติดตามชมกันดูนะคะว่าที่บ้านโป่งดินดำค่ะมีจุดเด่นอะไรขอแอบกระซิบนิดนึงค่ะ ในตอนนี้เนี่ยบทบาทสตรีเป็นบทบาทที่เป็นผู้นำในการพัฒนาชุมชนนะคะค่ะขอเชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุพิชาทับสวงค่ะ
พัชนาชัยกุลค่ะ
ยานิสาเพรวิทย์ค่ะ ดาริกาคงอ่อนค่ะ
ช่อเพชรนพรัตน์ค่ะ พวกเรานะคะเป็นตัวแทนจากภารกิจความร่วมมือกับต่างประเทศ เพื่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์กรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะ วันนี้นะคะพวกเราจะเป็นตัวแทน มาถ่ายทอดสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการไปศึกษาดูงานที่หมู่บ้านโป่งดินดำ ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาทราบประวัติคร่าวๆของหมู่บ้านโป่งดินดำกันก่อนเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะก็ขอพูดถึงประวัติโดยย่อของหมู่บ้านโป่งดินดำนะคะ ในอดีตนะคะก็คือบริเวณตรงหมู่บ้านตรงนี้นะคะก็จะเป็นดินดำหรือว่าดินโป่งนะคะซึ่งเป็นแหล่งอาหารหลักของสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ค่ะเพราะบริเวณนั้นก็จะเป็นป่าเบญจพรรณนะคะแต่ตอนหลัง เมื่อมีความเจริญเข้ามามากขึ้นนะคะผู้คนก็อพยพเข้ามามากขึ้นทำให้สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อะค่ะก็อพยพไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ผู้คนที่มาอยู่บริเวณนั้นต่างก็เรียกว่าหมู่บ้านโป่งดินดำแต่ปัจจุบัน โป่งดินดำอะค่ะ ได้หมดลงไปแล้วนะคะเพราะว่ามันกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่
ค่ะเราก็ทราบประวัติคร่าวๆของหมู่บ้านโป่งดินดำกันแล้วนะคะ แล้วในการไปศึกษาดูงานของเราในวันนั้นนะคะเราได้ มีกิจกรรมหรือว่ามีฐานเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็กิจกรรมที่ได้ทำวันนั้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ฐานการเรียนรู้ค่ะ ฐานการเรียนรู้แรกก็จะเป็นการทำผ้ามัดย้อมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทำทองม้วนหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกว่าทองพับค่ะ ฐานต่อไปก็จะเป็นขนมเปี๊ยะแล้วก็ฐานสุดท้ายจะเป็นสับปะรดค่ะ
ค่ะ โดยในแต่ละฐานนะคะเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มได้เรียนรู้อะไรบ้างคะเพิ่มเติมจากที่เราเคยทราบมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างฐานผ้ามัดย้อมนะคะ ก็จะมีชาวบ้านนะคะมาสาธิตวิธีการทำผ้ามัดย้อม การมัดลายหรือว่าการลงสีอะค่ะทำให้เราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำเนี่ยมันมีหลากหลายมากไม่ใช่เพียงแต่ว่าจากสีธรรมชาติ หรือว่าจากที่เราเคยเห็นในแบบก่อนๆก็จะมีลวดลายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะสำหรับฐานสับปะรดศรีราชานะคะก็สับปะรดศรีราชานะคะเป็นสับปะรดที่มีความหอมหวานแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะคะโดยที่เป็นสับปะรดที่มีเอกลักษณ์มากๆเนื่องจากเวลาเราทานเข้าไปอะค่ะจะไม่มี อาการแสบลิ้นเลยนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยพันธุ์ของสับปะรดนะคะที่ มีอัตลักษณ์ของตัวเองอะค่ะแล้วก็ เวลารับประทานเนี่ยก็เพียงแค่ล้างน้ำเกลือแค่1-2ครั้งนะคะก็สามารถรับประทานได้เลยแล้วก็ เป็นพืชที่เป็นสิ่งเป็นพืชบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะแสดงให้เห็นถึงว่าหมู่บ้านนี้อะค่ะก็มีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ที่เป็นพื้นฐานของชุมชนอยู่แล้วนะคะไม่ให้หายไปค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับฐานการทำทองม้วนนะคะก็ได้มีการถามกับพี่ที่เขาสาธิตในการทำทองม้วนแล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะทำให้ทราบว่า สูตรในการทำทองม้วนนะคะเขามีการลองผิดลองถูกเพื่อคัดเลือกตัววัตถุดิบกันมาเป็นระยะเวลา นะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าแป้งมันที่ใช้เนี่ยค่ะก็ต้องเป็นแป้งมันตราหมีค่ะก็ทำให้รสชาติของทองม้วนที่ผลิตออกมาจากบ้านโป่งดินดำค่ะมีความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีชื่อเสียงอย่างมากในจังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะแล้วก็ เราก็อยากทราบเหมือนกันเนาะว่าทำไม ชุมชนเนี่ยค่ะเขาถึง นำเสนอฐานการเรียนรู้ทั้ง4ฐานนี้อะค่ะ
ก็อย่างฐานการเรียนรู้ผ้ามัดย้อมอะนะคะ ทางผู้ใหญ่อะค่ะได้เคยเล่าให้ฟังว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยได้ส่งหลานนะคะไปเรียนทางด้านศิลปะแล้วนำความรู้ตรงนั้นนะคะมาปรับใช้กับการทำผลิตภัณฑ์จากผ้ามัดย้อมก็คือว่าทางผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะจะมีการพิมพ์ลายมาก่อนที่จะนำไปลงสีย้อมอะนะคะซึ่งทำให้เกิดลวดลายที่มีเอกลักษณ์อาจจะเป็นลวดลายธรรมชาติอะค่ะใบไม้หรือว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็ผสมผสานกับสีที่ใช้ซึ่งผู้ใหญ่เนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าหนึ่งชิ้นก็จะมีสีมีลายที่แตกต่างกันไปด้วยปริมาณสีแล้วก็ จำนวนในการย้อมอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ได้ทำค่ะ
ก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆในบ้านโป่งดินดำนะคะคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาชีพเสริมของคนในชุมชนค่ะเพราะว่าคนในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมแล้วก็จะทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมซะส่วนใหญ่ค่ะแต่ว่าเนื่องจากทาง ภาครัฐนะคะได้ทำโครงการไทยนิยมยั่งยืนขึ้นมาค่ะเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะทางกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็เลยได้เข้ามาสนับสนุน บ้านโป่งดินดำซึ่งมีศักยภาพในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะเพื่อให้ทำพัฒนาเป็น แหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะซึ่งจะเชื่อมโยงกับทาง แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแลนด์มาร์คหลักๆของชลบุรีค่ะก็คือเขาเขียวกับตัววัดสัจธรรมค่ะก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยจะสอดคล้องกับหลักการ SCP ก็คือเป็นการสร้างรายได้เพิ่มเติมของคนในชุมชนแล้วก็สร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าแต่ก่อนเนี้ยค่ะก็คือเราจะมี แหล่งท่องเที่ยวหลักก็คือสวนสัตว์เปิดเขาเขียวถูกต้องไหมคะแต่ว่าพอ หลังจากนั้นก็คือภาครัฐได้ให้การสนับสนุนโดยที่พัฒนาให้ รอบๆรอบๆแหล่งท่องเที่ยวหลักเนี่ยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวรองด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างที่ทราบกันดีอะค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019 หรือว่าโควิด-19 นะคะ มันค่อนข้างส่งผลต่อ ภาพรวมของประเทศไทยทั้งหมดเลยไม่ทราบว่าสถานการณ์เนี้ยมันส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะก็ส่งผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะเพราะว่าคนในชุมชนในแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีการปลูกพืชผักสวนครัวอยู่แล้วทำให้เรื่องอาหารการกินเนี่ยก็คือหายห่วงไปได้เลยว่าจะไม่มีพืชผักหรือว่าไม่มีอาหารทำกินในช่วงโควิดอะไรเงี้ยค่ะส่วน สินค้า OTOP ที่ส่งออกอย่างเช่นผ้ามัดย้อมเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบบ้างเพราะว่า ในช่วงเวลาปกติเนี่ยคือเขาจะอาศัยที่ว่าเวลาคนมาท่องเที่ยวอะค่ะหรือเส้นทางระหว่างไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวคนก็จะแวะเข้ามาแล้วก็ร่วมกิจกรรมทำผ้ามัดย้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยช่วงที่ว่ามันมีการปิด เส้นทางในหลายๆเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้คนไม่ค่อยจะเดินทางเข้ามาในที่ตรงนี้ ก็เลยทางหัวหน้าชุมชนหรือคนในชุมชนก็เลยมีการปรับตัวจากการทำผ้ามัดย้อมแบบเสื้อหรือว่าแบบกระเป๋ามาเป็นทำเป็นแมสปิดปากแทนนะคะ แล้วก็ค่อนข้างทำรายได้ได้ค่อนข้างดีค่ะส่วน ทองพับหรือทองม้วนสับปะรดหรือว่าพวกปลาแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะยังส่งออกทั่วประเทศไทยอยู่ก็คือ กำไรมันก็ยังวิ่งไปเรื่อยๆอะค่ะไม่ได้มีการลดลงเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะเท่าที่ฟังดูก็ เรียกได้ว่าชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้แม้กระทั่งในช่วงสถานการณ์วิกฤตเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนๆคิดว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้คะ
ก็สำหรับเราอะเราคิดว่า หนึ่งในปัจจัยหลักก็คือตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะที่เป็นคน ช่วยเหลือแล้วก็ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการทำผลิตภัณฑ์หรือว่าการ สร้างอาชีพเสริมให้กับชาวชุมชนนะคะซึ่งเราคิดว่าตัวเนี้ยค่ะ กว่าที่เขาจะมาประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันเนี้ยค่ะคือผู้ใหญ่บ้านนะคะได้มีการทดลองเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าจนรู้สึกว่าสิ่งที่นำมาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้านนั้นจริงๆถึงนำมา บอกเล่าแล้วก็นำมาให้ชาวบ้านเนี่ยค่ะได้นำมาใช้ซึ่งพอผู้ใหญ่บ้านนะคะมีการทดสอบมีการเรียนรู้ค้นคว้าทดลองก่อนเนี่ยก็จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้อะค่ะมันมีประสิทธิภาพแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นจริงๆทำให้เกิดเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งทั้งในตัวของผู้นำชุมชนเองแล้วก็คนในหมู่บ้านเองช่วยกันเป็นฟันเฟืองในการทำให้ชุมชนเนี้ยค่ะมันมีความยั่งยืนยิ่งขึ้นนะคะ
อย่างนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
Sustainable Development Goals นะคะ โดยเป็น goal ที่ 5 นะคะ
ใช่
เรื่องของ Gender Equality นะคะ ก็เป็นการส่งเสริมบทบาทสตรีนะคะในการ พัฒนาชุมชนนะคะ มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน
ส่งเสริมเนาะ
ใช่ค่ะ หรือว่า Women Empowerment นะคะ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ การที่เราไปศึกษาดูงานอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถนำความรู้มาปรับใช้กับการทำงานของเราได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ในส่วนภารกิจ HRD อะนะคะเราก็ในทุกๆปีอะค่ะเราก็จะมีการจัด Training นะคะซึ่งก็คือจะเอาชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาดูงานในประเทศไทยนะคะซึ่ง หมู่บ้านโป่งดินดำเนี้ยค่ะก็คิดว่าเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งที่เราสามารถให้เขาศึกษาดูงานได้ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารชุมชนนะคะให้กลายเป็นชุมชนเข้มแข็งการจัดการกับปัญหาโควิด-19 อย่างที่เคยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะซึ่งหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะไม่ใช่ ทำแค่เกษตรอย่างเดียวนะคะแต่เขาก็จะมีการปรับใช้ด้วยการทำผ้ามัดย้อมหรือว่าการทำขนม อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในอนาคตนะคะทางชุมชนเนี้ยค่ะก็จะมีการขยายขอบเขตการผลิตสินค้า OTOP เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่างเช่นนอกจากที่จะทำเสื้อกระเป๋าหรือว่ามีการปรับตัวมาทำแมสปิดปากก็อาจจะมีการทำผ้ามัดย้อมเป็นผ้าปูเตียงผ้าม่านหรือว่าปลอกหมอนค่ะซึ่งก็จะมีชิ้นเดียวในโลกเพราะว่าก็จะผสมสีแล้วแต่ที่ใครจะชอบอะค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีการ เขาเรียกเผยแพร่ค่ะความรู้ให้แก่เยาวชนรุ่นใหม่ที่ต้องการจะเรียนรู้เรื่องของสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ OTOP ในชุมชนเพิ่มมากขึ้นค่ะเพื่อให้มีการปรับใช้ในอาชีพหรือว่าเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะในส่วนของงานของภารกิจ HRD นะคะ นอกจากจะ จัดฝึกอบรมนะคะ Training Course ให้แก่ชาวต่างชาติแล้ว เรายังมีการให้ทุนการศึกษาระยะยาวนะคะ เป็นทุนศึกษาระดับปริญญาโท ให้แก่ชาวต่างชาติจากประเทศต่างๆนะคะ โดยที่เราก็จะมีกรอบสาขาในการให้ทุนนะคะ โดยที่จะมีแบ่งเป็น 5 สาขาค่ะ 1 ก็คือสาขา SEP นะคะ หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ 2 คือ climate change ค่ะ 3 food security 4 public health แล้วก็สาขาที่ 5 นะคะ ก็คือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับ SDG นะคะ โดย ตรงส่วนนี้ค่ะเราสามารถนำมาปรับใช้ได้ โดย จากที่แต่เดิมอะค่ะผู้รับทุนเนี่ยเขาก็จะได้รับประสบการณ์จากการศึกษาภายในห้องเรียนเท่านั้น ตรงนี้ค่ะเราสามารถแนะนำมหาวิทยาลัยคู่ร่วมมือของเราให้ มีการเพิ่มการศึกษาดูงานในสถานที่จริง ให้แก่ผู้รับทุนเพื่อที่ให้เขาได้สัมผัสประสบการณ์ แล้วก็ได้ใกล้ชิดกับชุมชนอย่างจริงๆอย่างแท้จริงค่ะ ก็ตรงนี้ค่ะก็จะได้เป็นประโยชน์ให้แก่ผู้รับทุนในการที่เขาจะสามารถนำความรู้ดังกล่าวอะค่ะไปประยุกต์ใช้กับการทำวิจัยของเขาได้ด้วยค่ะค่ะก็หลังจากที่พวกเราได้พูดคุยกันมาแล้วนะคะ ก็อยากจะขอถามความประทับใจของเพื่อนๆแต่ละคนนะคะ ในการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะ
ก็สำหรับเรานะคะความประทับใจก็คือความหลากหลายของผลิตภัณฑ์นะคะที่ มีในชุมชนก็คืออย่างผ้ามัดย้อมอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่มีแต่เสื้อหรือว่าผ้าคลุมธรรมดาๆแต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนนะคะก็คือต่อยอดมาทำเป็นกระเป๋าผ้าซึ่งก็สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือลดการใช้พลาสติกนะคะก็ทำให้ใช้ได้อย่างยั่งยืนแล้วก็ใช้ซ้ำได้เรื่อยๆค่ะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะด้วยค่ะ
ค่ะความประทับใจถัดมานะคะก็เป็นความเป็นกันเองของคนในชุมชนค่ะแล้วก็การถ่ายทอดความรู้มากมายตั้งแต่วิธีการผลิตรวมไปถึงการคัดเลือกวัตถุดิบค่ะ
ก็ความประทับใจนะคะก็ในเรื่องของการรักษาอัตลักษณ์ของชุมชนไว้นะคะซึ่งก็คือในเรื่องของสับปะรดที่เป็นผลไม้ที่สามารถชูหมู่บ้านให้ มีชื่อเสียงมากขึ้นเพราะว่าเวลาเราไปไหนถ้าเราได้กินสับปะรดที่อร่อยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเรียกว่าสับปะรดศรีราชาซึ่งก็จะรู้เป็นที่รู้กันว่ามาจากหมู่บ้านโป่งดินดำค่ะ
ค่ะก็สำหรับเรานะเรา ประทับใจในส่วนของการส่งเสริมบทบาทสตรีในการเป็นผู้นำโดยที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะเขา ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชนอย่างแท้จริงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำจริงแล้วก็ ศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วถึงจะแบบนำไปเผยแพร่ให้กับคนในชุมชนต่างๆอะค่ะคนในชุมชนเขาก็เลยเกิดความนับถือว่า ผู้ใหญ่มีความ เป็นผู้นำอย่างแท้จริงอะค่ะใช่ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นการส่งเสริมการบรรลุเป้าหมายที่5นะคะของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยที่เป้าหมายที่5เนี่ยก็คือ gender equality นะคะก็คือสนับสนุนให้ทุกเพศมีความเท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะสำหรับความประทับใจของเราในการไปศึกษาดูงานในครั้งนี้นะคะก็คือว่าเราคิดว่านอกจากการที่เราเนี่ยจะได้ความรู้จากการทำเวิร์กช็อปต่างๆรวมถึงได้ของอร่อยกลับไปทานที่บ้านแล้วนะคะแต่ว่าทางกรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้ partner ใหม่ๆเป็นภาคีเครือข่ายท้องถิ่นในการที่จะมาขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของเราค่ะโดยเราจะอาจจะใช้ตัวบ้านโป่งดินดำเนี่ยค่ะเป็นต้นแบบของชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ ซึ่งตัวนี้ค่ะมันก็จะไปสนับสนุนเป้าหมายหลักของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือ goal ที่ 17 Partnership for the Goal ค่ะซึ่งจุดนี้ค่ะมันก็เป็นการสนับสนุนตัวภารกิจหลักของกรมเราแล้วก็ประเทศไทยด้วยค่ะในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ของไทยเองแล้วก็ในต่างประเทศนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่า Team Thailand for Development Cooperation ค่ะ
ค่ะทั้งหมดที่ท่านผู้ชมได้รับชมไปนะคะก็เป็นสิ่งที่กรมอะค่ะพยายามที่จะเรียนรู้และก็ศึกษาให้เกิดความเข้าใจอย่างแท้จริงนะคะเพื่อที่เราจะได้นำความรู้ หรือความเชี่ยวชาญที่เรามีอะค่ะไป เผยแพร่แล้วก็ไปพัฒนาให้กับต่างประเทศได้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ ทางพวกเรานะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมแล้วก็อย่าลืมติดตามกลุ่มที่ 3 ในตอนต่อไปนะคะ